สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์ศิววัฒน์พานิชอนันต์กิจนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยโรคผิวหนัง คลินิกเฉพาะทางโรงพยาบาลสัตว์เล็ก คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เบื้องต้นนะครับเราอาจจะสังเกตอาการหูอักเสบในสุนัขได้โดยกลิ่นนะครับ ในบางรายนะครับ สุนัขจะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นตัวที่เหมือนกับว่ากำจัดยังไงก็ไม่หมดสักทีนะครับ โดยเฉพาะบางทีเราจะรู้สึกว่าเพิ่งอาบน้ำมาไม่กี่วันนะครับ หรือว่าอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเนี่ยพอมาดมหัวนะครับ หรือว่าแค่เขาเดินเข้ามาใกล้ๆก็ได้กลิ่นสาบ จริงๆแล้วเนี่ยตัวกลิ่นนอกจากจะเป็นกลิ่นที่เกิดจากตัวเขาแล้วเนี่ยบางทีเป็นกลิ่นที่ซ่อนอยู่ในใบหู ในบางรายนะครับ อาจจะเริ่มมีอาการคันเกาสะบัดหูนะครับ หรือว่าเอาหัวเนี่ยไปไถตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ หรือว่าใช้ขาหลังนะครับ เกาจนเหมือนกับใบหูเกิดรอยโรคนะครับ ที่มีการเลือดออกนะครับ หรือว่าขนร่วงได้ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราเปิดหูดูเนี่ยเราอาจจะพบว่าใบหูมีอาการแดง ช่องหูเกิดอาการตีบนะครับ หรือว่าในบางรายเราจะพบว่ามีลักษณะของของเหลวนะครับ ที่เป็นลักษณะคล้ายเลือดหนอง หรือว่าขี้หูแฉะๆเนี่ยออกมาจากช่องหูนะครับ สุนัขนะครับที่มีอาการใบหูอักเสบนะครับ บางทีกว่าจะรู้เนี่ยเวลาที่เจ้าของไปจับใบหูแล้วเนี่ยเขาอาจจะร้องปวด ในบางรายนะครับ สุนัขอาจจะมีอาการคันเกาที่ใบหู จนกระทั่งเกิดภาวะหูบวมน้ำเลือดขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยเจ้าของสัตว์ป่วยควรรีบนำสุนัขของท่านนะครับ ไปพบสัตวแพทย์โดยเร็วนะครับ การที่หูอักเสบนะครับ อาจจะเป็นข้างเดียวหรือว่าเป็นทั้งสองข้างก็ได้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ จนใบหูเกิดการอักเสบจนรักษาไม่หาย แนะนำให้เจ้าของสัตว์ป่วยนะครับนำสัตว์เลี้ยงของท่านไปพบสัตวแพทย์นะครับ เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการอักเสบของช่องหูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะการติดเชื้อไรหู การเป็นเนื้องอกในช่องหู หรือในสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็คือภาวะภูมิแพ้ นอกจากนี้นะครับ การนำสุนัขของท่านไปตรวจโดยสัตวแพทย์ เพื่อที่จะให้สัตวแพทย์นะครับทำการตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อแทรกซ้อนเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าพวกยีสต์นะครับ เพื่อที่จะทำการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมณปัญหาที่เราพบนะครับ นอกจากจะมียาเป็นตัวช่วยแล้ว การเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหูก็มีส่วนช่วยในการรักษาโรคหูอักเสบได้เช่นกันครับ ไม่ควรไปซื้อยาเองนะครับ การไปซื้อยาลดอักเสบนะครับสำหรับช่องหูเองเนี่ยเจ้าของบางท่านนะครับ อาจจะใช้แล้วแบบเหมือนเป็นเป็นหายหายใช่ไหมครับ บางทีใช้ยาไประยะหนึ่งแล้วหยุด แล้วก็พอเป็นใหม่กลับมาใช้ใหม่คำตอบก็คือว่าเราใช้ยาไม่ตรงกับสาเหตุที่เป็น การใช้ยาซ้ำๆนะครับ หรือว่าเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ทราบว่าอาจจะก่อให้เกิดภาวะการดื้อยา แล้วก็การรักษาในอนาคตเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาในขนาดที่มากขึ้นนะครับ ตัวยาที่แรงขึ้น หรือว่าอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่มากขึ้นสำหรับสุนัข นอกจากนี้นะครับ บางทีเราเกิดภาวะการแพ้ยาบางตัวนะครับ เกิดภาวะเยื่อแก้วหูมีการทะลุนะครับ หรือว่ามีการดูดซึมเข้าร่างกาย ซึ่งอันนั้นนะครับยิ่งทำให้เกิดภาวะการรักษาที่ยากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเกิดปัญหาหูอักเสบไม่ควรซื้อยาใช้เองนะครับ แต่ควรรีบนำสุนัขของท่านไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุ แล้วสุนัขของท่านจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องที่สุดครับ